สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพบกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะครับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนโคกสมาน 5 ที่สำคัญก็คือวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงนะครับ เริ่มต้นเมื่อเข้าจากทางประตูวัดเราก็จะต้องมากราบนมัสการ หลวงพ่อปานลิ้นดำนะครับหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อของพระอุปัชฌาย์ปานนะครับ พระอุปัชฌาย์ปานนะครับที่ประดิษฐานอยู่ณจุดนี้ท่านเป็นผู้บุกเบิกเมื่อก่อนวัดโคกสมานคุณนะครับจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่า เป็นที่พักสงฆ์แต่พระอุปัชฌาย์ปานได้เดินทางมาจากวัดคลองเรียนเพื่อที่จะมาบุกเบิกและก็สร้างวัดโคกสมานคุณเพราะว่าวัดโคกสมานคุณจะอยู่ติดกับเส้นทางเดินรถไฟเมื่อพระสงฆ์เดินทางมาแล้วก็ลงที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับก็จะไม่มีที่พักเพราะฉะนั้น ท่านเล็งเห็นความสำคัญจุดนี้จึงมาบุกเบิกและก็สร้างวัดโคกสมานคุณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น การที่ นักเรียน จะเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็ควรที่จะเรียนรู้เรื่องที่ใกล้ตัววันนี้เราจึงนำเสนอแหล่งเรียนรู้ในชุมชนก็คือวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงครับเราจะไปเยี่ยมชมสถานที่ที่สำคัญต่างๆของวัดโคกสมานคุณได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเชิญเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาถึงบริเวณภายในวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงแล้วนะครับและสถานที่ตรงนี้ก็คือพระปรางสามยอดซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญและก็เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระอริยสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดพ่อท่านคล้าย แล้วก็อีกหลายๆรูป การที่เราได้มา เยือนพื้นที่แหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่เป็นวัดโคกสมานคุณนะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่เราจะเข้ามาในบริเวณสถานที่ที่สำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์นักเรียนจะได้เรียนรู้ถึงประวัติของพระที่มีความสำคัญและก็จะได้เป็นประสบการณ์ได้เยี่ยมชมสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณพระปรางสามยอดเราจะไปชมนะครับว่า จิตรกรรมฝาผนังรูปแบบลายกนกต่างๆในพระปรางสามยอดนะครับเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยครับ นะครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของการเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ในชุมชนแล้วนะครับ วันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับได้รับ การเรียนรู้ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่รูปแบบแล้วก็การจัดวาง พระเกจิอาจารย์ที่อยู่บริเวณพระปรางสามยอดนะครับแล้วก็เราถือว่ามีส่วนร่วมกันในการเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ในชุมชนวันนี้ที่นำเสนอวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงหากท่านมีเวลาเรียนเชิญครับพระปรางสามยอดเปิดให้บริการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามารับชมสิ่งต่างๆได้ทุกเวลาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับสวัสดีครับ